มีแต่เธอ มองให้ลึกลงไปที่สุดตรงกลางใจฉันนั้นมีแค่เธอ มองแต่เธอ วอน ให้ฉันยืนเคียงข้างหากในนาทีนี้เรามีแค่เธอ หยุดเวลาที่เธอ สะกดวิญญาณให้ลุกเป็นไฟขึ้นมาปนใจฉันแหลกในพริบตา เจอเธอเพียงจ้องมอง ก็อาจทำให้ใจหลงละเมอเพ้อเวลาที่ผ่านความรักบานช้ำหากในคืนนี้เรามีเพียงใจ จับมือไว้ใจ เต้นสั่นมีแต่ฉันและมีเพียงรักรักเธอเจอรักจนสุดหัวใจไม่มีเปลี่ยนมีแต่เธอ มอง ให้ลึกลงไปที่สุดตรงกลางใจฉันนั้นมีแค่เธอ มองแต่เธอ วอน ให้ฉันยืนเคียงข้างหากในนาทีนี้เรามีแค่เธอ มาเต้นกัน นานานา นานานา นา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  นานานา นานานา นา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 
สวัสดีครับพี่น้องชาว welovefoto นะครับวันนี้ก็เป็นที่ทราบกันดีว่าช่วงนี้เนี่ยบ้านเมืองเราก็มีภัยพิบัติน้ำท่วมนะครับโดยเฉพาะบ้านเราเนี่ยก็หนักมากโดยเฉพาะอำเภอบางระกำ ก็จะมีอำเภอวังทองอำเภอเนินมะปรางหลายอำเภอครับที่ท่วมแต่ว่า welovefoto เนี่ยช่วงนี้ก็ได้เล็งเห็นว่าเราน่าจะออกไปใช่ไหมคุณวิวเราน่าจะออกไปแบบแบ่งปัน สิ่งที่เราพอมีเนี่ยให้กับสังคมเพื่อแบ่งเบา
ใช่
ความเดือดร้อนที่ เพื่อนร่วมโลกของเราเนี่ยได้รับ
ก็ไม่ว่าจะเป็นน้ำใจ หรือว่าจะเป็นแรงใจต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นพวกสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็นยานี่สำคัญน้ำนะครับ
ใช่ เห็นว่ายุงเยอะมากยากันยุงเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากมุ้งเนี่ยก็เป็นสิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งแล้วก็พวกข้าวสารอาหารแห้งอย่างเช่น
หรือว่า ใช่
น้ำมันพืชหรือว่าอะไรที่จะทำให้เขา รับประทานอาหารได้ง่ายขึ้นเพราะว่าตอนนี้น้ำมันท่วมสูงมากทำให้ บริเวณครัวเขาเนี่ยประกอบอาหาร ค่อนข้างยากลำบาก
ใช่รวมแล้วก็แบบที่อยู่อาศัยต่างๆด้วยนะครับ
ก็ระยะแรกเนี่ยเราอาจจะไปบรรเทาให้เขาเพียงเท่านี้ก่อนมันยังมีระยะหลังที่หลังจากน้ำลดแล้วเนี่ยเขาอาจจะต้องการไม้สังกะสี หรือว่าอะไรอื่นๆที่ใช้ซ่อมแซมบ้านเนี่ย ตรงนั้นเราค่อยว่ากันอีกทีแต่ว่าตอนนี้ในเฉพาะหน้าเนี่ยเราก็อยากจะขอเชิญชวนพี่น้องชาว welovefoto นะครับก็ ช่วยกันแบ่งปันสิ่งที่เรามีอยู่อาจจะเป็นสิ่งที่เราเหลือใช้หรือว่าเป็นสิ่งที่เราตั้งใจเลยจะเอาไปให้เขาเพื่อช่วยแบ่งเบา
ใช่
ความเดือดร้อนที่เขาได้รับก็พวกเราก็ ยินดีครับในวันที่ อะไรคุณวิว
เราน่าจะไปวันที่17 18นะครับ
17น่าจะเป็นวันที่17นะครับเป็นวันเสาร์17กันยายนนี้วันเสาร์ก็ได้รับความอนุเคราะห์จากน้องปองนะครับเป็นสมาชิกในเว็บเราปอง
ใช่
Evolution ก็ช่วยติดต่อทางหน่วยงานราชการให้แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะไปด้วยกันใครที่ว่างเว้นจากงาน ก็ขอเชิญได้ นะครับไปด้วยกันเราก็ จะลองเช็คจำนวนกันดูว่าเรามีกี่คนเราจะได้ติดต่อเรือที่จะขนสัมภาระของเราเข้าไปบริจาคกัน
คือไม่มีของไม่มีอะไรไม่เป็นไรครับขอแรง
ใช่ก็ไปช่วยแรงกัน
ใช่
ก็ได้ไม่จำเป็นจะต้องทุกคนจะต้องมีมูลค่าอะไรมากมายแต่สิ่งที่เป็นน้ำใจเนี่ยมันจะทำให้ ความเดือดร้อนที่เขามีอยู่เนี่ยได้บรรเทาให้เขาได้ยิ้มบ้างให้เขาได้รู้สึกอิ่มท้องให้รู้สึกอยู่แล้วมีความสุขขึ้นนะครับ
อบอุ่นขึ้น
ไปร่วมกันครับ welovefoto
อยู่ตรงกลางใจฉันนั้นมีแค่เธอ มองตาเธอ วอน ให้ฉันยืนเคียงข้างหากในนาทีนี้เรามีแค่เธอ หยุดเวลาที่เธอ สะกดวิญญาณให้ลุกเป็นไฟขึ้นมาฝนใจฉันแหลกในพริบตา